สวัสดีครับ มีคนเวียดนามหลายกว่า สาม ล้านคนอพยพหนีภัยออกจากประเทศในสมัยที่เกิดสงครามเวียดนาม จุดหมายปลายทางที่ไปก็มีทั้งอเมริกา ยุโรป ประเทศใกล้เคียงอย่างลาวกับไทยนำ ลาวไทยก็ช่วยเหลือต้อนรับดีบ่ได้รังเกียจหยัง คนอีสานคนลาวเอิ้นเขาเจ้าว่าแกว แกวนี้บ่แม่นคำที่มีความหมายทางลบ แต่เป็นคำกลางๆทั่วไป อย่าพากันคิดหลายเด้อ แอดมินเองก็มีเชื้อสายแกวคือกัน จากผู้ลี้ภัยก็กลายเป็นพลเมืองของประเทศไปในที่สุด ลักษณะนิสัยของพี่น้องแกวเฮาเขาเจ้าสิเป็นคนขยัน ใช้จ่ายแต่แนวจำเป็น สามัคคีกลมเกลียวในหมู่คณะเขาเจ้า มีหัวคิดทางการค้าการขาย อันนี้เราเห็นกันได้ง่ายๆในจังหวัดทางภาคอีสานอย่างนครพนม สกลนคร อุดรธานี มุกดาหาร ถ้าเราย่างเข้าไปในตลาด ครึ่งหนึ่งของแม่ค้าในนั้นสิมีเชื้อสายแกว ร้านขายรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ส่วนหลายนั้นก็เขาเจ้าเป็นเจ้าของ แล้วเขาเจ้าก็ยังมีความสามารถทางเครื่องยนต์กลไกงานไม้งานเฟอร์นิเจอร์ อู่ซ่อมรถโรงงานเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆนั้นเขาเจ้าก็เป็นเจ้าของหลายคือกัน เรื่องที่เพิ่นเฮ็ดบางอย่างก็กลายเป็นตำนานดังไปทั่วประเทศ อย่างตลาดหมาท่าแร่สกลนคร ตลาดที่ขายเนื้อหมาปกติคือกันกับเนื้องัวเนื้อควาย จนคนสกลไปทางอื่นก็มีแต่คนถามว่าเจ้ากินหมาอยู่บ่ แต่บ้านท่าแร่เบิดบ้านนั้นเพิ่นก็เป็นพี่น้องเฮาเชื้อสายแกว แต่ตำนานนั้นคุมื้อนี้ก็ปิดไปแล้วล่ะ เสียดายครับ จั่งใดก็อย่า เพิ่นก็เป็นพี่น้องเฮาเป็นคนไทยแบบสมบูรณ์ ได้เสียภาษีให้รัฐ กิจการของเพิ่นหลายอย่างช่วยสร้างงานสร้างอาชีพ เพิ่นก็มีส่วนช่วยกันสร้างสาพัฒนาประเทศของเฮาคือกัน แล้วก็ข้ามมาเบิ่งทางลาวบาดนี้ ในลาวเขาเจ้าก็เป็นคือกันกับไทย ส่วนหลายก็เป็นพ่อค้าแม่ขาย เป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆหลายอย่าง แต่ความสามัคคีกลมเกลียวในหมู่คณะเขาเจ้าเข้มแข็งอีหลี ได้ยินว่ามีโรงงานใหญ่ทางใต้โรงงานหนึ่ง สิบ่จ้างคนลาวแท้ๆ แต่จ้างคนเชื้อสายแกวแล้วก็แกวอพยพเข้ามาเท่านั้น แล้วก็ยังมีอำนาจวาสนาเป็นคนกำหนดทิศทางของประเทศ เป็นเจ้าเมืองเจ้าแขวง เป็นไปฮอดผู้บริหารเป็นประธานประเทศ แต่สิบ่ว่าเชื้อสายใด ถ้าเข้ามาในประเทศนั้นแล้วบ่คิดร้ายทำลายประเทศ สำนึกในความเป็นคนประเทศนั้น ช่วยกันสร้างสาพัฒนาประเทศ นั้นก็ถือว่าเป็นคนกตัญญูรู้คุณประเทศชาติ เฮาก็สิอยู่เย็นเป็นสุขกันสู่คู่สู่คนสู่เชื้อสาย บ่ว่าลาวบ่ว่าแกว